คุณเป็นใครในชีวิตเขา Queen of Wands The Magician Four of Swords Eight of Pentacles เขาคิดว่า คุณเป็นคนที่ฟ้าส่งมา คนที่ฟ้าส่งมาปลุกให้เขาตื่น ตื่นจากการหลับไหล จากคนที่เคยใช้ชีวิตวนๆ ซ้ำๆ เบื่อหน่ายเดิมๆ คุณกลับมาปลุกให้เขาตื่น ให้เขามีพลัง มีความหวังกับการใช้ชีวิตอีกครั้ง ทำให้เขาคิดอยากจะสร้างสรรค์อะไรๆ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา คุณคือสิ่งที่ดีๆในชีวิตของเขา